เอาพระ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ สงบอยู่แล้วนะคนน้อย เป็นนะ พวกเรา ให้รู้ว่าเนี่ยคือธรรมชาติ ธรรมชาติเมื่อออกพรรษา เมื่อออกพรรษาแล้ว แล้วก็มีการทอด ในช่วงที่จะทอดกฐิน ก็สารวนวุ่นวาย อีลุงตุงนังกันพอสมควร พอทอดกฐินเสร็จแล้ว แต่ละวัดก็เงียบ อย่างวันนี้เห็นวัดนะ อย่าไปถือว่าเป็นของแปลกเป็นของธรรมชาติ ทุกปีที่ผ่านมาก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะพอออกพรรษาเสร็จแล้วนะเป็นช่วงที่เงียบสงบ เป็นเงียบจริงนิ่งเงียบสงบแต่ละวัด นี่แหละ ถ้าหากว่าผู้ใด จะเร่งภาวนา ก็เร่งได้ถ้าผู้ใดจะเร่งคิดก็เร่งได้เร่งปรุงฟุ้งซ่านก็ปรุงไปเถอะนะ ปรุงไปยังไงก็อยู่ในโลกวัฏสงสารเนี่ยแหละ มันไม่ออกนอกโลกนั่นหรอกเกิดแก่เจ็บตาย ปรุงไปอยู่ในวง กงล้อกำเกวียนนี่แหละ เพราะนั้นเราจะ ปรุงฟุ้งออกไปเพื่อจะหาทางพ้นทุกข์อันนั้นจะจึงจะเหมาะจึงจะถูก ถ้าว่าหมู ปรุงพุ่งออกไปเพื่อจะอยู่ในวัฏสงสารอันนั้นแปลว่าอยู่ในวังวน อยู่ในวังวน กิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่17พฤศจิกายนพุทธศักราช2566วันนี้เป็นวันขึ้น5ค่ำแล้วนะลูกหลานนะ แล้วก็ วันพรุ่งนี้วันที่18หลวงพ่อจะได้ไปฉันไป กฐิน วัดท่านสั้นเสียงรูปเหลา บ้านวังแค่ตำบลนาแค อำเภอนายูงจังหวัดอุดร ท่านเสียงเป็น รองเจ้าคณะอำเภอแล้วนะ อำเภอนายูง แล้วก็ วันที่18พอวันที่17ผ่านไปแล้วนะวันที่17ตอนบ่ายๆหลวงพ่อคงจะได้ไป วัดธรรมท่านวัดท่านรัตนะ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรเหมือนกันนะ วัดรวมธรรม วัดท่านรัตนะทอดกฐินวันที่19นะ วันอาทิตย์ที่19หลวงพ่อก็คงจะไปพัก ที่วัดรวมธรรมวันที่17เย็น พอเสร็จแล้วก็คงจะกลับวัดนะลูกหลานนะเพราะเป็นห่วงเกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาไอ้พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นเหมือนกัน ยังช่วยๆกันดูอยู่ คล้ายๆว่า ประคับประคอง แต่หลวงพ่อก็ได้สั่งให้ท่านหน่อย เอาหินคลุกมาลง แต่หลวงพ่อก็ได้ถามเกี่ยวกับเสาเข็ม เสาเข็มนี่ยังไม่เสร็จนะลูกหลานนะยังอยู่ยังบริษัทเขายัง รวบรวม ยังไม่เสร็จยังมีปัญหา นิดหน่อย แต่เขาก็ขอเบิกปัจจัยแต่เบิกปัจจัยก่อนช่วง หนึ่งหลวงพ่อก็บอกกับคณะกรรมการแล้วล่ะเบิกก็เบิกได้เพราะมันงาน มันจวดจะเสร็จแล้วเนี่ยเสาเข็มมันตอกตั้ง 1,300 ต้นแล้ว ยังเหลืออยู่มีปัญหาหน่อยหนึ่ง ค่อยเบิกที่หลังก็ได้อีกส่วนหนึ่งแบ่งไว้ เพื่อจะให้ทางบริษัทเขาได้ใช้เงินกับลูกน้องบริวาร เราก็ไม่ได้ ถือ บักใดบักนั้นทีเดียวหรอก พร้อมที่จะ ยืดหยุ่นหากันได้คนงานคนทำงานด้วยกัน คนทำงานด้วยกันต้องมีน้ำใจต่อกันนะมีอะไรก็ยืดหยุ่นต่อกันเว้นเสียแต่ มีอะไรชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยมอันนั้นเราก็ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายหรือว่าตาม ชั้นเชิง แต่ถ้าไม่มีชั้นเชิง มันมี กฎธรรมชาติอยู่แล้วจะต้องเบิกจ่ายอยู่แล้วก็เอาเบิกจ่ายให้ เพื่อการยืดหยุ่นเพื่อกิจการงาน เมื่อไม่มีอุปสรรค ไม่ใช่ว่ารอเงินตัวนี้กับไปยืมกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อใช้จ่ายซะก่อนเงินยังไม่ออกก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกัน พวกคณะกรรมการก็คงจะมองๆช่วยๆกันคิดนะ ก็หักไว้เป็นบางส่วน ที่ มันยังขาดเหลือขาดตกอยู่ เสาเข็มนี่ยังอยู่ลูกหลาน แต่ ฟังแล้วหลัวสเตนเลส จ่ายหมดเรียบร้อยแล้วนะ <coughs> ทำไมหลวงพ่อจึงว่าตัวนั้นจ่ายตัวนั้นไม่จ่าย ก็หลวงพ่อให้ <laughs> โยม เป็นตัวแทนของหลวงพ่อนะ เขาจ่ายไปก่อน กันรู้อยู่แล้วยอดไม่เท่าไหร่ เราก็เอาจ่ายไปก่อนนะเพื่อให้คล่องตัว พอจ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาก็เก็บบิลตัวนั้นไว้ก็เสนอต่อคณะกรรมการส่วนใหญ่ คณะกรรมการส่วนใหญ่ก็มาดูตรวจตราดูใช่ถูกต้อง ตามที่ได้ตกลงกันไว้ แล้วก็โอนเงินคืนให้เขา เพื่อจะให้ เงินมันคล่อง งานมันคล่อง เพราะว่า ถึงยังไงก็ เงินส่วนใหญ่ถ้ามันออกมาก็ต้องผ่านคณะกรรมการอีลุงตุงนางพอสมควร วิ่งเข้าวิ่งออกกว่าจะโอนเงินได้ อันนี้มีผู้โอนแทน จะเว้นเสียแต่เงินก้อนใหญ่ถ้าเป็นก้อนใหญ่เราก็เอาผ่านคณะกรรมการ ซะก่อนลงมติกันแล้วก็เห็นพ้องต้องการตรวจตรา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็ค่อยจ่าย นี่นะการ บริหารจัดการนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะอันนี้ก็เราเก่าเป็นคร่าวๆให้ลูกหลานได้ฟัง แต่หลวงพ่อก็เนี่ยนะ บอกว่าจะเอาหินคก มาลง ท่านหน่อยก็บอกลงว่าประมาณ 1,300 คิวนะหลวงพ่อเอา 1,300 คิวก็ ตกดูราคาก่อนนะ ราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ทุกอย่างเน็ต แล้วก็จะเสนอต่อคณะกรรมการ คณะกรรมการก็จะได้รู้ ว่าถูกหรือแพงอย่างไร เสร็จแล้วก็ ยังค่อยขน ไม่ใช่บอกสั่งให้ขนมาเลยมาแล้วก็มาทะเลาะกันที่หลังไม่เอานะ อะไรให้มัน ให้ชัดเจน หินราคาเท่าไหร่ค่าส่งราคาเท่าไหร่ แล้วก็เวลาเทราดเทยังไง เวลาเอาลงยังไงแล้วจะได้เอา รถเกรดมาเกรดแล้วก็มาบด เพื่อให้เป็นสนามไว้ก่อน ต่อไปเมื่อผู้มีมาทำงานเนี่ยที่จอดรถที่อะไรมันก็สะดวกสบาย เมื่อมาทำงาน อันนี้หลวงพ่อก็ได้สั่ง แล้วก็พร้อมกันก็สี กำแพงเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ทำเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้ดูนะ เก็บ ที่มันแตกมันบิน เห็บให้เรียบร้อย จากนั้นก็ทำให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ มาล้างเสร็จแล้วก็เอาช่างสีมาทา ช่างสีเป็นไรครูบาในวัดของเรานะพาหนุ่มๆน้อยๆทั้งหลายทั้งปวงนะ เป็นช่างสีได้ทั้งนั้นแหละ เป็นฝึกหัดไว้ เวลาจะทำอะไรต้องฝึกต้องเห็นไว้ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ไว้นะดีที่สุดลูกหลานเลย อยู่แบบโง่ๆต้องโง่เง่าเต่าตุนไม่ทำอะไรเลยว่าตัวเองสะดวกสบายนะอย่านะอันนั้นแหละเป็นความโง่ของตัวเองตลอดชีวิต เป็นความโง่ของตัวเองตลอดชีวิต ผลที่สุดไปที่ไหนเอาตัวไม่รอดเพราะอะไรเพราะความโง่ เพราะความ ไม่เรียนรู้ไม่ศึกษา อันนี้เราต้องเรียนรู้นะปฏิบัติทุกอย่าง วิธีเขาทาสีเขาทาอย่างไง เขาทำอย่างไงเราจะได้เรียนรู้เขาผสมสีเขาผสมอย่างไร เวลาเขาที่จะทานะเขาผสมอย่างไรเราจะได้เรียนรู้ พอเรียนรู้จบแล้วนะเป็นวิชาของเราไป นี่แหละ อันนี้เราหลวงพ่อไม่ได้สอน ให้ขี้เกียจนะ แต่ว่า ในเมื่อหยุดงาน อย่าไปเออระเหยเร่งความภาคเพียร เหมือนหลวงปู่พรหม หลวงปู่พรหม พระกรรมฐานทั้งหลาย เห็นหลวงปู่ผมทำงานทั้งวี่ทั้งวัน โอ้โหจะมีเวลา เดินจงกรมวิธี ภาวนาปฏิบัติไหมเนี่ย เห็นทำงานอยู่ทั้งวัน พอตกตอนค่ำมาหลวงปู่ผมเดินจงกรมไอ้พวกที่ว่าไปตำหนินะ ตำหนิหลวงปู่ผมมีเวลาจะภาวนาไหมนะ หงายหลังอ้าปากเซเวสวานอนหลับแต่หลวงปู่ผมยังเดินจงกรมเฉย นี่แหละความขยัน ถ้าคนมีความขยัน คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้คนขยันต้องหาทางพ้นทุกข์ได้ แต่หลวงปู่ผมท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นะปวดเมื่อภายแก่อีกต่างหาก การภาวนาของท่านทั้งข้างนอกท่านก็ไม่ได้ปล่อยปละละทิ้งขยัน เวลาได้ยังกรมท่านก็ขยัน นั่นแหละความขยัน ความขยันความ คนขยันคนมีปัญญานะ ย่อมหาทรัพย์ได้หาธรรมก็ได้คนขยันคนมีปัญญานะ ถ้าคนโง่ขี้เกียจจะอย่างหาอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นได้แต่ความโง่นะหาความโง่ได้อยู่ แต่หาความเฉลียวฉลาดหาสติหาปัญญาหา คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมหาทรัพย์สมบัติหาไม่ได้แล้วคนโง่กับคนขี้เกียจนะ อันนี้ให้ฟังเอาไว้นะ พวกเราทุกคนลูกหลานทุกองค์นะ นี่แหละ เมื่อเช้าในหลวงตาก็พูดเกี่ยวกับพระชอบตำหนิ ไปที่ไหนตำหนิไปเรื่อย โดยที่ไม่มองตนเอง พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมพระเรวตะ น้องชายพระสารีบุตร พอไปถึง พระพุทธเจ้าไปทั้ง500เนี่ยพระ มีพระศิวลีไปด้วย ไปตามทางบิณฑบาตอาศัยบุญบารมีพระศิวลี เพราะพระศิวลีไปณสถานที่ใดขนาดพระพุทธเจ้าได้พึ่งพาอาศัยพระศิวลีนะ ศิวลีมาไหมอานนท์ ศิวลีมากับพวกเราไหมอานนท์มาพระเจ้าค่ะมาไปทางลัดนี่แหละ ไม่ต้องกลัวอดทาศิวลีมานะ จากนั้นก็เดินทางลัดเลย พอเดินทางลัดไปถึงจุดถึงจะมีบ้านคนหมดหอมแงม 2-3 คนพระ500เทวดานะอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆโอ้พระคุณเจ้าศิวลีมาแล้ว ท่าน ตั้งความปรารถนา กับพระพุทธเจ้าองค์กรท่านไปณสถานที่ใดท่านจะไม่คำว่าอดอยาก คำว่าอดอยากจะได้มีกับข้าพเจ้านะ ศิวลีมาแล้วพวกเราไปทำบุญนะ เทวดาทั้งหลาย บรรดาลมนุษย์บังเทวดาบังแปลงตัวมาใส่บาตรพระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก อาหารการบริโภคสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องนะ บุญคำว่าบุญไปณสถานที่ใดไม่อดไม่อยาก ทำว่าขี้เกียจขี้ค้านขี้ตนีไปที่ไหนมีแต่อดอยากทั้งนั้นล่ะพระเณรลูกหลานนะ แต่นี้พระศิวลีพระพุทธองค์ก็ไป เสด็จไปถึง พระเรวตะที่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะเป็นน้องชายพระสารีบุตรเป็นสมณเณร เป็นสมณเณรเป็นพระอรหันต์ ท่านเกเนรมิต เหมือนกุฏิเนี่ยเป็นเหมือนกับ กุฏิหรูหราโออาไปหมดแต่ละหลังแต่ละหลัง พระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่หลังนี้พระสาวกหลังนี้ พระสงฆ์ทั้งหลายอยู่หลังนี้แปลว่าพระ500มีกุฏิเต็มหมดทุกแห่งหนนะ พระแก่องค์นี้ก็ไปก็โอ้ พระพุทธเจ้าเห็นแก่หน้า รูปหน้าปะจมูก น้องชายพระสารีบุตรเห็นว่าน้องชายมาอยู่ที่นี่พระสารีบุตรอยากจะมากับพระพุทธเจ้าก็มาตาม มาเห็นแล้ว ดูแล้วเห็นไหม ไอ้คนคนเดียวสามเณรองค์เดียวนะสร้างถาวรวัตถุหรูหราขนาดนี้นะ จะมีเวลาภาวนาได้อย่างไร ทำไมคิดได้ยังไง พระแก่ พระแก่ จะทำได้ยังไง คนคนเดียวสร้างขนาดนี้มันอยู่ไม่กี่เดือน ไม่กี่เดือนเนี่ยและสร้างกุฏิไร้หรูหราโออาสร้างวัดได้ขนาดนี้จะมีเวลาเอาอะไรเวลาไหนภาวนาว่าอย่างไร พอเสร็จแล้วก็โสเลกัน เสร็จแล้วก็ พอได้เวลาพักพอสมควร7 วันพระองค์เอาพระสงฆ์ได้กลับ วัดป่าเชตวัน พระองค์เสด็จกลับทางเก่านะ พระแก่องค์นี้ก็ เขาบันดาลให้ลืมธรรมกลกคือครั้ง ธรรมกลกคือของกองกรองน้ำนะเดี๋ยว ภาษาบาลีว่าธรรมกลกแปลว่าของกรองน้ำ ภิกษุไปที่ใดเนี่ยต้องมีของกรองน้ำไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่าตักน้ำดื่มเข้ามาเลยกูมาในทุกวันไม่มีนะธรรมกลกพระ เกิดอาจจะไม่จะรู้จักอีกต่างหาก แต่ตะก่อนถ้าภิกษุเดินทางไกลตั้งแต่400 โยชน์ขึ้นไปต้องมีของกรองน้ำ ถ้าภิกษุไม่มีของกรองน้ำทำก็ปรับอาบัติทุกกฎ ถ้าสมัยก่อนภิกษุเดินด้วยทางไปด้วยกัน องค์หนึ่งลืมของกรองน้ำลืมธรรมกลก องค์หนึ่ง ไปแล้ว ขอยืมของกรองน้ำคือพระทะเลาะกันนะพระ <laughs> ไม่กินเส้นกันพูดง่ายๆ ไปขอของกรองน้ำมากินไม่ให้ ท่านทำไมลืมนะ พอผลท่านยังไม่ลืมท่านทำไมไม่เอามาด้วย อันนี้ของประจำตัวของท่าน ภิกขุนะก็เลยเดินทางไกล เกือบตายวันนั้นไปเลย พระพุทธองค์บอกว่าภิกษุใดก็ตามถ้าลืมของกรองน้ำปรับอาบัติทุกกฎ แต่ถ้าว่าไม่มีของกรองน้ำให้ใช้ผ้าสังฆาติเชิงผ้าสังฆาตินะ กรองซะก่อน แล้วจึงค่อยมาดื่ม ถ้าภิกษุดื่มน้ำที่ไม่ได้กรองถ้ามีตัวสัตว์ ตัวเล็กๆหรือว่ามองไม่เห็นมีแมลงหรือสัตว์อยู่ในนั้นปรับอาบัติปาจิตตี ก็กลืนกินอาหารกลืนกินสัตว์ ตัวที่มันอยู่ในน้ำนะ นั่นนะปรับอาบัติปาจิตตีเพราะการ เป็นการฆ่าสัตว์กลืนกินสัตว์ <laughs> นี่แหละพระวินัย ต้องให้ใช้ผ้าสังกาติเชิงผ้าสังกีส้นผ้าสังตาติข้างใดข้างหนึ่ง กรองซะก่อน แล้วค่อยฉัน นี่แหละพระองค์นั้นก็มีธรรมกลกติดตัวทุกองค์นะธรรมกลกของกองน้ำ จะได้กับ ไปตัวเองไปถึงแล้วก็ห้อยธรรมกลกเอาไว้ของกรองน้ำไว้ พอเดินมาหน่อยหนึ่งพระพุทธเจ้าบันดาลให้ลืมนะ ลืมของกรองน้ำนะ ที่ห้อยเอาไว้นะ พอออกมาทีนี้อ้าวตาย ผมลืมของกองน้ำเหมือนกัน เอาลืมหมดเลยรีบผมจะรีบไปเอาผมคงจะออกมาไม่ไกลเท่าไหร่นะ ออกมาไม่ไกลเท่าไหร่ผมลืมของกองน้ำ พอกลับเข้าไปทีนี้โอ้ มันไม่เป็นกุฏิไม่เป็นศาลาแล้วไม่เป็น เสนาสนะอย่างที่ ตัวเองเห็นแล้วบ้านี้ เข้าไปตรง ผ้าจีวรเกาะหนามบ้างเหยียบหนามบ้างทีนี้มันเป็นป่าเลย เป็นป่ารกรุงรังไปหมด พอไปเห็นแต่ของกรองน้ำตัวเองห้อยอยู่ต้นไม้ แขวนอยู่ต้นไม้ เสร็จแล้วได้ของธรรมกลกเสร็จแล้วก็รีบออกมาอีก เพื่อจะให้เดินตามทัน เดินตามหมู่ทันเหมือนกัน ทั้งวิ่งทั้งเต้นนะเหมือนกันเหงื่อแตกเหงื่อไหลนะดูละ พอมาเสร็จแล้วก็ พระองค์เสด็จประทับถึงวัดป่าเชตวัน ก็ไปฉันที่บ้านนางวิสาขาบ้างแบ่งไปฉันบ้างนางอนาถามิติกะเศรษฐีบ้าง เพราะท่านสงเศรษฐีเนี่ยเป็นผู้ถวาย พระสงฆ์เดินทางไกลมาแล้วก็ บิณฑบาตไม่ต้องบิณฑบาตที่อื่นไปบิณฑบาต บ้านสองหลังนี้ แล้วก็มีพระวินัยอีกต่างหากเลย ภิกษุใดก็ตาม ไปฉันเดินเทินทางไกลมา แล้วก็ไปฉันในบ้านโยมที่ปวารณาไว้ ถ้า ไปเกิดไปฉันให้เกิน2 วันขึ้นไป ปรับอาบัติอีกเด้เพราะอะไรเพราะ มันรู้พอมาถึงแล้วก็รู้จักทางไปทางมาแล้ว แล้วก็หายเหนื่อยแล้วจะมาฉันพร่ำเพรื่อไม่ได้ ให้องค์อื่น ที่เดินทางไกลมาหรือไม่รู้จักทางบิณฑบาต มาฉันได้ ถ้าองค์ที่รู้จักทางห้ามไม่ให้มาฉัน นี่วินัยพระพุทธเจ้าท่านวาง กฎกติกาสำหรับพระสงฆ์ไม่ใช่ธรรมดา แต่นี้นางวิสาขาก็ถามพระสงฆ์ที่มาฉันจังหันเป็นไงพระคุณท่าน ไปเยี่ยม น้องชายของท่านสารีบุตร ทางศรัทธาญาติโยมโอ้ ศรัทธาญาติโยม น้องชายพระสารีบุตรกุฏิวิหารของท่านโอ้ทำสวยงามดูหราเป็นวัด สวยงามมากนะ แต่หลวงตามาทีหลังเถอะ มาจากไหนหลวงตานะ โอ้อาตมาก็มาจากนั่นแหละไปกับเสด็จไปกับพระพุทธเจ้านะไปเยี่ยมน้องชายพระสารีบุตร ท่าน สมณเณรเลวตานะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะหัวตาไปเห็นโอ้ย ไปเห็นที่แรกก็เป็น ที่พักพาอาศัย ดูนะ พอกลับเข้าไปโอ้ยเหมือนกับที่เป็นที่อยู่ของเปรต มีป่ารกลุงลังไปหมด เอ้า นางวิสาขาก็งงแตกเลยทีนี้เอ้า กลุ่มหนึ่งมาบอกว่าสวยงามแต่หลวงตานี่มาบอกว่าเหมือนที่อยู่ของเปรต ทำไมวะนะ ก็เลยนั่นแหละเลยกราบทูลถามพระพุทธเจ้าผู้ที่ไม่ได้ไปพระพุทธเจ้า พระองค์นี้ชอบ ดูถูกคนอื่น ไปที่ไหนดูถูกคนอื่นชอบนั่นแหละ ไปที่เห็นอะไรขึ้นมาขวางหัวคนโทษดูถูกคนอื่นตลอดนั่นแหละความดูถูกตนอื่น ไม่ได้มองหน้ามองหลังไม่ได้ดู เลวตะ เขาเป็นพระอรหันต์ พร้อมที่จะเนรมิต ศาลากุฏิวิหาร อำนวยความสะดวกให้ด้วยอิทธิฤทธิ์ แต่พระองค์นี้มองไม่เห็น เนี่ย นี่แหละ สรุปแล้วก็คือ การมองคนของคู่คนทั้งหลายเหมือนกันไปณสถานที่ใดเราจะไปมองซื่อบื้อหน้าเดียวไม่ได้นะ ทุกคนมันมีต่างกัน เดินทางก็ต่างกันเห็นไหม พระพุทธเจ้ายังอาศัยพระศรีวลี การเดินทางศรีวลีมาไหมอานนท์ มาครับมาพระเจ้าข่าเอา ถ้าศรีวลีมาเดินทางลัดเนี่ยนะทางตรงนี่แหละนะ แต่ทางว่าศรีวลีไม่มาเราจะต้องเดินทางโค้ง เสียเวลา เพราะ บ้านคู่คน ทางตรงไม่มีบ้านคู่บ้านคนมันเป็นทางลัด ไม่มีบ้านคนแต่ไปทางโค้งโค้งนะ เป็นคนตามสายทาง มีอาหารบิณฑบาตฉันได้ แต่ถ้าว่าไปทางลัด ไม่มีบ้านคนพระสงฆ์ตั้ง500จะบิณฑบาตที่ไหนล่ะนะ แต่พระศรีมาลีมาไม่เป็นไร ท่านพระพุทธองค์รู้ว่าเทพเจ้าเราเทวามนุษย์มนา ผู้ใจบุญทั้งหลายก็จะต้องมาทำบุญ เลี้ยงไม่มีปัญหาถ้าไปทางลัด นี่แหละสรุปแล้วก็บุญทั้งหลายควรก่อควรสร้างไว้ดีที่สุดนะ สั่งสมบุญกุศลไว้ดีที่สุดอย่าไปขี้เกียจหลังยาวทำอะไรณสถานที่ใด เมื่อทำไปแล้วมันไม่ไปไหนหรอก มันทำไปแล้วมันบุญกุศลนั่นแหละมันจะเข้าหลังไหลเข้ามาสู่จิตสู่ใจ สู่กายวาจาของเรา สู่ใจของเราใจจะเป็นคลัง เป็นธนาคาร ของบุญและของบาป ถ้าเราทำชั่ว ใจก็รับไว้เป็นธนาคารรับบาปไว้ ถ้าเราทำบุญบุญก็เป็นกุศล ใจก็รับไว้ นั่นแหละใจนั้นเป็นคลังเป็นธนาคาร ของบาปของบุญ เพราะนั้นเราอย่าไปเก็บสะสมเรื่องบาปนะ เราจะไปเก็บสะสมบาปเข้ามาใส่ใจมาก ถ้าจิตใจเต็มไปด้วยบาปอกุศล ไปณสถานที่ใดมีแต่ทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนวุ่นวายทุกข์กระตำลำบาก หากินไม่ ใส่ปากใส่พอท้องก็มีเพียงพอภายในเพราะบาปกรรมที่ตนได้กระทำไว้นะ ถ้าบุญกุศลพาไปแล้วมีแต่ความร่มเย็นผาสุขเจริญรุ่งเรืองนะ พระเณรลูกหลานศรัทธาญาติโยมทุกคนนะที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อให้ฟังเอาไว้นะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต
สัพพสันตา
ปวาสิโต สัพพเวรมาติกันโต เนมบุโต จาตุวัง ภาวาส พิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ปาลากะตุเวปัสสนานัง
อาคังธัมมังวิชาณทัง
อาเกบุเทปัสสนานังดาขีนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรากุปัสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาศมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุเจวันโนจายาโสกิติสุขังบาลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดติติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา